สวัสดีครับ วันนี้มาร์คได้รับภารกิจพิเศษจากองค์การ Unicef นะครับ ให้นำเสนอสูตรอาหาร โดยมีโจทย์ที่ท้าทายว่าให้ใช้ถั่วเป็นส่วนประกอบหลักครับ เพื่อนๆคงอาจจะงงนะครับว่าทำไมต้องใช้ถั่วเป็นส่วนประกอบหลัก นั่นก็เพราะว่าถั่วเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากครับ และที่สำคัญถั่วเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชชั้นดี สามารถเก็บไว้ได้นาน และที่สำคัญราคาไม่แพงเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ครับ วันนี้มาร์คได้เลือกใช้ทั้งหมด สาม ถั่วด้วยกันครับ นั่นก็คือถั่วแดง ถั่วลันเตา และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ ซึ่งถั่ว สาม ตัวเนี่ยมาร์คจะเอามาใช้ในเมนูข้าวผัดสามสหายเติมพลังของมาร์คครับ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยครับ อันนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนๆนิดนึงนะครับ เพราะแค่เราคั่วให้ได้สีข้างนอกของตัวถั่วแค่นั้นเองครับ เวลามาคั่วตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาร์คจะชอบใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวนะครับพอเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยลงไปคั่วได้เลยครับ อันนี้มาร์คเปลี่ยนมาใช้เป็นกระทะที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ตั้งไฟประมาณปานกลางถึงสูงครับ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็สามารถใส่น้ำมันลงไปได้เลยครับ ใส่พอประมาณนะครับ ให้เคลือบกระทะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากระเทียมลงไปผัดก่อนเป็นอย่างแรกครับ พอเราเริ่มได้กลิ่นกระเทียมแล้วเสร็จแล้วเราเห็นเม็ดเล็กๆเนี่ยเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไก่ลงไปผัดเลยครับ อันนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยครับ ไก่อันนี้ก็บี้ๆแยกมันออกจากกันนะครับ ให้มันเป็นชิ้นของมันครับ นี่นะครับพอด้านหนึ่งเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็สามารถพลิกด้านของไก่ได้เลยครับ ไก่สีเริ่มได้ทุกด้านแล้วนะครับ เราก็จะใส่สิ่งต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือถั่วแดงครับ เคล็ดลับของถั่วแดงนะครับ ก็คือมาร์กเนี่ยแช่ถั่วแดงไว้ข้ามคืนเลยนะครับ แล้วเวลาที่มาร์คใช้ต้มมาร์คต้มถั่วแดงเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีครับ พอใส่ถั่วแดงลงไปแล้ว เราก็สามารถใส่ถั่วลันเตาลงไปได้เลยครับ พอสีเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มาร์คก็จะใส่เห็ดลงไปเลยครับ อันนี้เป็นเห็ดหอมนะครับ ที่มาร์คใช้ อันนี้มาร์คใส่เป็นซอสฝาเขียวลงไปก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วมาร์คก็จะมีเป็น ซอสหอยนางรมนะครับ อันนี้อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวตอนเราลงข้าวไปเนี่ย พอเราใส่ข้าวลงไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มอีกครับ พอสีของแต่ละอย่างนะครับ พอซอสเนี่ยได้ซึมเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ถึงเวลาใส่ข้าวโพดลงไปเลยครับ ข้าวโพดนี่ก็เป็นข้าวโพดที่มาร์คต้มสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่าสีสันในจานนี้เยอะมากเลยนะฮะ มีทั้งสีแดงของถั่วแดง มีสีเขียวของถั่วลันเตา แล้วก็มีสีเหลืองของข้าวโพดนะครับ หลังจากที่เราใส่ข้าวโพดลงไปได้ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ เราก็ถึงเวลาใส่ข้าวของเราลงไปเลยครับ พอเราสามารถสังเกตด้วยตาเปล่าได้ว่าข้าวทั้งหมดเนี่ยที่เราสามารถบี้ๆหรือว่ากดๆไปเนี่ยไม่ติดกันเป็นก้อนแล้ว เราก็ถึงเวลาที่จะปรุงรสเพิ่มนะครับ ก็คืออันนี้มาก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะครับ หลังจากใส่ซอสฝาเขียวแล้วเนี่ย มาก็จะใส่ ซอสหอยนางรมต่อไปครับ หลังจากที่เราใส่ซอสลงไปนะครับ เราก็ถึงเวลาที่เราจะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราคั่วมาแล้วใส่ลงไปได้เลยครับ นี่ เสร็จแล้วก็ใส่ มะเขือเทศลงไปครับ มะเขือเทศมาชอบใส่ทีหลังนะครับ เพราะสีแดงมันจะได้เป็นสีแดงสดอย่างที่เพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ผัดทุกอย่างเข้ากันเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ตัวข้าวผัดของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดสามสหายเติมพลัง เมนูที่ใช้ถั่วแดง ถั่วลันเตา และเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นส่วนประกอบหลักครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าถั่วชนิดต่างๆเนี่ยนอกจากจะถูกนำมาปรุงเป็นอาหารทานกันในบ้านแล้วเนี่ยถั่วยังถูกนำไปใช้เป็นอาหารช่วยชีวิตอีกด้วยครับ ถั่วเม็ดเล็กๆอย่างถั่วลิสงเนี่ยสามารถนำไปช่วยชีวิตเด็กนับล้านคนที่กำลังทรมานจากภาวะขาดสารอาหาร เด็กๆเหล่านี้กำลังเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากภาวะขาดสารอาหารรุนแรงเฉียบพลัน แต่ว่าเรามีหนึ่งทางออกที่จะสามารถช่วยเด็กๆพวกนี้ได้ครับ นั่นก็คืออาหารบำบัดฉุกเฉินซองนี้ทำมาจากถั่วลิสงบดผสมกับวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่างๆ โดยองค์การ Unicef ได้จัดส่งอาหารบำบัดฉุกเฉินซองนี้ให้กับเด็กๆนับล้านคนทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้พวกเขาได้มีโอกาสอยู่รอด และมีโอกาสเติบโตเช่นเดียวกับเด็กๆคนอื่นทั่วโลกครับ เพื่อนๆเองก็สามารถมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเด็กๆพวกนี้ได้ ด้วยการบริจาคเงินเพียงเล็กน้อยผ่านทางเว็บไซต์ Unicef ข้างล่างนี้ครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสูตรอาหารทำจากถั่วที่น่าสนใจ ก็สามารถนำภาพและสูตรอาหารมาโพสต์ เพื่อร่วมสนุกกับเราได้ครับ และสูตรอาหารของ ห้า ท่านที่เข้าตากรรมการ Unicef จะมีของรางวัลพิเศษเป็นกล่องใส่อาหารลายน่ารัก มอบให้อีกด้วยครับ วันนี้มาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย